คำเตือนข้อมูลตัวเลขที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับผลผลการสรุป ดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ ผลการออกรางวัลก็เข้านะครับ สามตัวให้ แปดหกศูนย์นะครับ ถ้าเป็นแปดมาคงได้เยอะครับ สองตัวที่คัดให้ไปเน้นๆคือหกศูนย์นะครับ แต่หวยออก เก้าศูนย์หกนะครับ ก็ออกตัวกลับนะครับ เก้าศูนย์หกนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ แต่เราต้องไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลกลับเอานะครับ ให้คัดเน้นๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้คลิปหน้านะครับ